เริ่มต้นความบันเทิงงานงิ้วประจำปีบ้านเรานะครับนี่คือบัวขาวกุชินารายกาฬสินธุ์ครับ วัยรุ่นยาวไปวัยรุ่นยาวไป และนี่คืองานสมโภชเจ้าพ่อปู่บัวขาวนะครับงานประจำปีบ้านเราปีนี้ครับ จัดทัพโดยเฮียหมูครับบัวขาวยางยนต์ครับ ตากล้องระวังเลเซอร์ด้วยนะครับ
ตะกล้องอุดหูทำไมฮะ Yeah God is a
ขอบคุณเสียแดนด้วยนะครับบัวขาวดิจิตอลนะครับผมเรื่องเราผู้นำช่างภาพนะครับ
ครับ โชว์ความน่ารักเลยจากที่รักในเบรกแรกครับ Yeah
มาลูกสาวจ๋าโชว์ความเซ็กซี่หน่อยจากที่รักมาก
มีเพื่อนแต่เพื่อนนะครับบอกฝั่งนี้มีโคโยตี้ด้วย อยู่ด้านนอกเข้าด้านในได้เลยนะครับดูฟรีชมฟรีนะครับด้านนอกครับเข้าด้านในได้เลยฮะ ยกไว้เลย เย้เฮ้เฮ้เฮ้ ฝากเรื่องราวสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ ชอบน้องคนไหนถูกใจน้องคนไหนครับซื้อไปแปะได้เลยฮะอยากใกล้ชิดน้องครับแค่ซื้อสติ๊กเกอร์ครับห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทประกาศนิดนึงนะครับผม สติกเกอร์มันคมอย่าแปะหัวนมน้องนะครับ God is a girl you find you to one
You don't believe this, can you receive this? God is so
มางานสมโภชเนียงโสดรายงานตัวด้วยนะครับ
เรามีบรรยากาศสดๆด้วยครับพี่อ๊อฟครับ
อ่า
ไลฟ์สดก็อยู่ทางด้านหลังด้วยฮะ
สุดยอดแล้ว
live streaming สดๆเลย
ยาบาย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 
โย่ บอกพี่เขายัง
ได้ฮะ
เดี๋ยวขอฟุตไว้ลงคลิปผมด้วย
<laughs>
Here we go. Do you believe it? Can you receive it? God is so
เสียบิ๊กเป็นทีมงานเสียบิ๊กบ้านสวนไหมครับน้องๆนะ ยาบายอ้อ
เรามีรางวัลพิเศษให้น้องๆด้วยนะครับ สำหรับคนที่ได้สติ๊กเกอร์เยอะสุดนะครับคนนี้ฮะ สายสะพาย
สติกเกอร์ครับห้าสิบบาทซื้อติดให้น้องได้นะครับผม สติ๊กเกอร์ซื้อตรงไหนฮะ
รางวัลที่หนึ่ง
นี่ครับรางวัลสติ๊กเกอร์นะครับผมมีสกอตไบรท์แล้วก็น้ำยาล้างจานนะ เอาคนขายติ๊กเกอร์ครับมาหน้าเวทีคนขายติ๊กเกอร์มาเลย ให้รีบมาให้รีบมา
อันนี้ทีมงานกิมบัตซื้อให้น้องฮะ
ห้าสิบบาทได้หลายดวงครับไม่ต้องห่วง
คือโบ ยกไว้ซ้ายไว้ยกไว้ซ้ายไว้ ดูน้องๆแบบใกล้ชิดเลยนะครับ บรรยากาศน่ารักขี้เล่นครับเหมือนเดิมครับน้องๆเราฮะ ยกไว้เลย
รักคนไหนชอบคนไหนซื้อติ๊กเกอร์ให้น้องครับ เฮ้ยเย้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 เฮ้ยรีบมา
I won't tell you that I love you, kiss or hug you, 'cause I'm bluffing with my muffin.
ที่อยู่ด้วยนะครับเรียนเชิญได้เลยครับมาดูได้เลยครับดูฟรีชมฟรีนะครับไม่มีเก็บตั๋วนะฮะ
In the casino, take your bank before I pay you out. I promise this, promise this, check this and
ให้รีบมาให้รีบมา
เยอะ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 
เย้ยาบาย
หมุนตูดสวยๆพี่ก็ดูได้จากที่รัก เราบอกถ่ายไกลๆเห็นไม่ชัดครับขยับเข้ามาใกล้ๆได้เลยฮะ Yeah.
ที่รักจ๋ายิ้มหวานนะจ๊ะลูกสาวยิ้มหวานทุกคนนะจ๊ะ
ดี เจ
โชว์กล้องแล้วเดี๋ยวถ่ายทอดสดบนเวทีนะครับ อ่ะเย้เย้เย้
Everybody say yeah yeah yeah.
เย้เย้
เซมิกมาแล้วเซมิกมาแล้ว แอบอยู่ด้านหลังแล้วนะ
อ่า
นั่นไง
โอเค
แล้วขาวออร่าแต่ไกลนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณเซบิกด้วยนะครับตอนรับดีเจเมาเอสเล่ตั้งแต่เมื่อเย็นนะ ยาวไปครับมีความสุขก็มานะครับผม
One
มาสมัครพลังเสียง
two
one two three let's go กิมบัตดีไซน์อย่าลืมเสิร์ฟน้องครับกิมบัตดีไซน์ฮะ ยาวไป
เชิดมังกรเสร็จแล้วแต่ตัวมาเชิดน้องต่อเลยฮะโคโยตี้เราฮะ เตรียมตัวอะไรไอ้นมรอ
ด้านในเชิดด้านนี้ชักนะครับผม
เอา
ดีเจเดมไฟฮะ เบียร์สุดก็หมายครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บัวขาวนะครับกูชินอะไรกาฬสินธุ์มีแต่คนหน้าตาดีนะฮะ
ครับ
วัยรุ่นจ๋าคึกคักหน่อยมาขอที่ยิ้มหวานลูกมา
เราเบียร์มีจำหน่ายอยู่ด้านนี้นะครับ
เหล้าเบียร์จำหน่ายขวามือนะครับน้ำแข็งกับข้าวนะครับกับแก้มนะครับ
Three, two, one, oh.
เย้ อยู่กับสวิตเกมภาคพิสดารนะครับช่วงนี้นะฮะ เย้ วันนี้สุดยอดสุดล้วนลำโพงพลังเสียงครับมูลค่ามากมายกว่า ยี่สิบ ล้านนะครับผม นำมาชมกันนะครับคืนนี้ครับ เย้ ชอบคนไหนซื้อติ๊กเกอร์ติดให้น้องได้เลยนะครับผมแผ่นละห้าสิบบาทนะครับมีหลายดวงครับติดให้น้องได้เลยนะครับ ขวัญใจโค้ชที่คำนึงได้มีรางวัลครับ เอลบ้า
Three, two, one, ready. Yeah. Shake, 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 shake. อยู่กับพวกเราครับทีมงาน แอล จี Remix ครับ
โดนโก้
The first drops of rain, of rain, of rain, of rain.
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์
ติ๊กเกอร์
ไอ้คนขายติ๊กเกอร์ไปไหนเฮ้ยคนขายติ๊กเกอร์
คุณแอมคุณแอมมีคนติ๊กเกอร์
Your name, you and I, we are two
คนขายติ๊กเกอร์คนไหนติ๊กเกอร์ไปไหนวะเนี่ย มาขายครับมาขายช่วยขายกัน อ่ะหน้าเวทีหน้าเวทีครับตีหน้าเวทีหน้าเวทีเออ
Let's go แปะได้ทุกคนฮะ ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งไม่มีตังค์ทอนครับพี่เอาสองใบเลยได้ไหม เป็นกลยุทธ์การตลาดขาย
ตังทอนไปนักลานเบียร์ก่อน
ไม่มี
เฮียหมูมีตังทอนเอาเออ
ยกไว้ซ้ายไป Here we go ตูดมาเอวมาจากที่รัก เลือดสวยๆไปพร้อมกันนะครับ ยกไว้เลย ยกไว้เลย three two one come on
วันงานเทศกาลผ่านมาฮะ
ถูก
อ้าว
รถเอวโชว์กล้องเลยที่รักเอวมา
เด้งลูกเด้งหน่อยแต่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 
Come on
แล้ววันงานเทศกาลผ่านมา
ได้ปีกว่า
ไม่นานลืมกัน
เฮียเฮีย
ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน สู้เพียนเพียรร่วมกัน อธิษฐานจากนั้นที่โรง มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า
กับโบผู้พรม
ที่ผูกโบให้น้อง ตามองตาสวยคำชม น้องอายหน้าแดงคำคม ลูกสายตา
มีคนเดินไปจำหน่ายแล้วนะครับผมสำหรับสติ๊กเกอร์นะครับ
งานวันออกพรรษา
หน้าเวทีก็มีจำหน่ายครับ
สีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา
เออ
ดอกฟ้าและลืมดอกฟักทอง ไม่หัน
ได้หัน
มาเลี้ยวเกี่ยวของ
มาเลี้ยวเกี่ยวคอง
ใจน้องเป็นโบรักสีดำ
พระ
ลืมคำมันละสัญญาบอกว่าลืมคำมันละสัญญาบอกว่าออกพรรษาแล้วที่ขอละน้อง
ได้แล้วได้ที่แล้วเต้นเป็นเพื่อนน้องๆได้ครับ
หัวสำเนาสำนวนน้องฟังแล้ว
อีกหนึ่งเพลงอัปเดตจังหวัดนะครับดีเจได้ที่แล้วนะครับผม
แล้วละติดหูน้องอยู่คนที่บอกให้หูเป็น
น่ารักสุดเลยครับขึ้นบนจออยู่ตรงนี้ฮะ
สีดำเลยก็จดแต่เอาไปใส่
น้องเอิญฮะ
ถึงวันนัดไม่ใช่มา
เอิญเอิญก็ได้
ถึงว่าของฝัน
โอ้สื่อกับน้องเอิญนะบนบนบนจอฮะ
ไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาติด
ในจอก็น่ารักตัวจริงก็น่ารักเหมือนกันนะ
อ่าน้องเอิญยิ้มหวานขึ้นจอกันเลย
จริงไม่ใช่ดอกนะ ด้วยใจ
น่ารักเหมือนกันแสดงว่าตรงปกฮะ
ไม่เสื่อมศรัทธาฉันจำแล้วก็มันสัญญาหากชีวานี้ยังจดจำมองดูโบผู้ผมเป็นคงโบสีชมพู
โอ้
แต่โบ
ล็อก
แล้วทำไมแล้วเป็นโบสีดำ
ผู้ไม่มีทางแก้รักแท้ก็ทำไม่จำเพียงว่า
เอาติ๊กเกอร์ซื้อได้นะครับผม
มาใหม่
เอาทีมงานเฮียหมูครับหาคนเดินขายด้วยครับผม
คนคอยเธอละเมอหา
มีคนเดินแล้ว โอเค
คนคอยเธอละเมอหามาเดถูกใจมันยังคิดหอดอาคิดมาได้อายใส่นอนบ่ได้ใครรักมันกินน้ำตารินแต่ขอบอกรักเตือนจากเดือนเลื่อนไปเป็นปีสี่ปีก็ไม่มีความหวัง อักษรรักปากผ้าเช็ดหน้าก็ยัง รูปหัวใจปากกลางหัว
โยกไปโยกไปวัยรุ่นโยกไป
อาจจะเขาแต่เราว่ารักหัวใจ
โยก ไป ส่งวันนี้เลขจังหวัดเดี๋ยวจับที่รักษา วันนี้เสียต้อมโซเจ๊งผมหมดแก้วยังฮะ พี่ต้นครับพี่ต้นครับเสียต้นเอเนจอนผมหมดแก้วครับพี่ต้นนะคิดถึงทุกคนเลยนะครับผม <laughs> เสียบิวไหมเสียบิวหมดแก้วเสียบิวฮะเอ้ยบายเยอะมาก ขอบคุณเสียมิกด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณเสียโน้ตด้วยนะครับขาดขาดไม่ได้เลยนะฮะ เอาติ๊กเกอร์ห้าสิบบาทนะครับติ๊กเกอร์ห้าสิบบาทครับซื้อติดน้องได้เลยนะครับ โยเย่ บรรยากาศแบบนี้อยากมีคนดีๆข้างกายเหลือเกินนะ ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับผม เย้ วันนี้ขอบคุณเฮียหมูด้วยนะครับ มาลูกสาวจ๋าแลกจังหวะเลยจ้า
สุดยอดมากโคตี้ฮะแถวหน้าเรียงรายกันแบบน่ารักเลยฮะ
อ่า
น้องพลอยใส
น้องพลอยใสโชว์กล้องเลยลูกโชว์จอบนเวทีลูกเอ๊ะ
แล้วจำชื่อใครไม่ได้เลย จำชื่อผิงไฟได้คนเดียว
จำชื่อน้องออมได้คนเดียวเหมือนกัน
โอ้ย แต่สายมุ่งจัด
ออมออม มันรักกันอยู่แล้วแสงไฟอ่ะแสงไฟมาก
สุดยอด เจอจรัส
มาไงอ่ะ เชิญครับคุณผู้หญิง
เชิญครับคุณผู้หญิงอิงซบตามสบายไล่ซ้ายหรือว่าขวาของหวาน
หัวดื้อแล้ววะ
ดื่มเพียวหรือผสมมีเพียงคุณ
ใจบาง
โอ้ใจบาง เขาบอกมาช่วยขายติ๊กเกอร์หน่อยครับผัวไม่ทำงาน
อ๋อ อยู่ด้านนอกครับใครอยากเข้ามาดูด้านในเลยนะครับดูฟรีชมฟรีครับไม่มีการเก็บบัตรเก็บตั๋วแต่อย่างใดนะครับเข้ามาเลย
มาดูเครื่องเสียงรถยนต์ชั้นนำของเมืองไทยกันหน่อยที่รักจ๋าแดงมาลุกมา เออ
ได้ซองแล้วต้องใส่เลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวใส่คืนนี้ยกไว้ยกไว้ยกไว้เออ พี่เจ้าภาพระวังเลเซอร์ตัวนี้ด้วยนะครับผม สุดที่นะครับวัยรุ่นมากาฬสินธุ์เชิญครับคุณผู้หญิงอิงเซิร์ฟตามสบาย
สุดฮิต TikTok เลยมา
ขอบคุณครับ น้องแพรรี่เซ็กซี่ดุกน้องแพรรี่บนจอ แอล อี ดี โชว์รูปหนูอยู่ลงมา
แพรรี่ก็เพิ่งศึกมา
คนละแพรรี่กัน
อ๋อ
และนี่คืองานสมโภชเจ้าพ่อปู่บัวขาวนะครับพี่น้องฮะวัยรุ่นพลังเสียงว่าหวดครับจังนี้หวดอย่างเดียวบ้า
สุดยอดมาก สาวน้อยท้ายรถเฮียหมูอะ
อ่า
เอ้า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 โชว์มาได้โชว์มาได้
ฉันก็แค่แกล้งโง่หน่อย
ฉันก็แค่แกล้งโง่หน่อยหลอกบ่อยเลยทีนี้ ความจริงใจศูนย์ค่ามันอ่อนล้า
สเต็ปวัยรุ่น TikTok ก็
ถ้าเธอจะลวงขนาดนี้คนดี
ตอนรับสุดหล่อมาเลยครับหน้าห้างได้เลยมา
ไม่ต้องอ่อน
ตอนรับวัยรุ่น
ได้เป็นเพื่อนดีเจเลย
อ่ามาเลยครับผม
ก็เธอมันก็ล่อนเผลอแล้วเธอก็ร่านใจมันเกินด้านก็โดนเธอเล่นจน
รีเจนซี่บ้านเซมิกยังไม่ออกเลยว่ะช่วงนี้เมาใช่ไหม หลอกบ่อยเลยทีนี้เซลฟี่เซลฟี่ครับ
ความจริงใจศูนย์ค่ามันอ่อนล้า
ฉันก็แค่แกล้งโง่
หน่อยหลอกบ่อยเลยทีนี้ ความจริงใจ